คนละสีกัน ยังไม่น่าคนละสีกัน
ชุดเจ้าหญิงใช่ไหมคะ
ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณนาย น้องจะไปไหนคะ
น้องไปนูนัส
ไปที่ไหนนะคะ
ไปนูนัสป๊าป๊า
ไปโดนัท
ไปนูนัสกับป๊าป๊า
ไปโลตัส
ไปนูนัสกับป๊าป๊า
ไปโนนัท <laughs> โนนัทไหนลูก
ขี่ ไปอ่ะ ขี่ไปเที่ยวอ่ะ
หยีไปเที่ยวใช่ไหมหยีไปเที่ยวโนนัทน่ะไปเที่ยว
ขี่
ไปโลตัส <laughs> ชุดเจ้าหญิงด้วยนะคะ
ดูที่ตลกปะวะ
ชุดเจ้าหญิงด้วยนะคะ โอ้ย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 เจ้าหญิง ชุดเจ้าหญิงหันหน้ามาหน่อยถ่ายรูปหน่อยชุดเจ้าหญิงโอ้โห สวยจังเลย ชุดเจ้าหญิงอะไรนะคะ
ตู้เย็นพระเจ้า